สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมเที่ยวไปไทยแลนด์วันนี้อยู่ที่ชายทะเลเช่นเดิมครับมาออกกำลังกาย เปิด กล้องด้วยวันนี้ด้วยลิงแสมครับ ตัวใหญ่มากเลยและ เหมือนกับคุ้นเคยกับ เพื่อนบ้านแถวนี้เลยครับ ไอ้ผู้คนแถวนี้มาทอดแหทอดอะไรก็นั่งเฝ้าเป็นประจำครับลิงแสม อากาศดีมากครับวันนี้โดยรวมอากาศดีมากเลย ครับเดี๋ยวออกกำลังกายไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะให้ดูวิวทิวทัศน์ของ ยามเย็นตอน5 โมงนิดๆที่ชายทะเลหาดโล๊ะปาเหรดเช่นเดิมครับผมเพราะอากาศดีมากช่วงนี้งดปั่นจักรยานไป สถานที่ต่างๆที่เคยปั่นรอบเย็นเพราะว่าฝนตกบ้างอะไรก็บ้าง รถลาเยอะบ้างแต่ที่แน่ฝนตกด้วยครับตก แล้วก็ทำให้มี น้ำขังแฉะแล้วก็ไม่สะดวกในการปั่นสักเท่าไหร่ เลยก็มาเดินวิ่งออกกำลังกายที่ชายทะเลดีกว่า ครับติดตามครับผมเดี๋ยวไปเรื่อยๆดูภาพไปเรื่อยๆออกกำลังกายไปเรื่อยๆครับ สวยครับ สวยมากเลยครับทำจากไม้ไผ่เนี่ยไม้ไผ่ ที่ผมปลูกในสวนเหมือนกันครับเนี่ยไม้ไผ่เนี่ยไม้ไผ่เลี้ยง มาประดิษฐ์ประดอยได้หลายอย่างไม้ไผ่ดูแล้วสวยงามมากเลยครับ นี่เลยครับชายทะเลเย็นๆที่เมื่อก่อนมีนักท่องเที่ยวเยอะมากเลย สถานหน้าที่ หน้าโรงแรมด้านนี้นะครับ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวจีน แต่เดี๋ยวนี้โล่งว่างเดินออกกำลังกายสบายมากเลยมันก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งสมัย ตั้งแต่ผมเด็กๆผมอยู่ที่นี่นะครับอยู่ที่หาดนี้แหละพอดี มียายแกเปิดร้านกาแฟอยู่หน้าหาดเนี่ย เมื่อก่อนแถวนี้เป็นที่ เขาเรียกว่าทับอวนของชาวประมงที่ทำอวน ชิงช้างนะครับปลากระตักครับ จนไปถึงนู่นเลยสุดหาดเลยครับ มีทับอวนที่พักเพิงพักของชาวประมงที่ทำปลากระตักหรือปลาชิงช้างครับ ท่านผู้ชมครับ ตรงนี้แถมมีที่ต้นสนที่ว่าต้นเล็กๆเนี่ยเมื่อก่อนมี ต้นสนต้นใหญ่มากเลย มีอยู่สัก 2-3 ต้นต้นใหญ่ แล้วก็มีเต่ามะเฟืองขึ้นมาวางไข่ผมจำได้เลยครับ ช่วง ตอนกลางคืน เหลือเชื่อมากเลย เคยเจอครับผมแล้วก็ไข่เป็นร้อยฟองเลยครับ เมื่อก่อนเนี้ยทรัพยากรแถวนี้อุดมสมบูรณ์ แต่ตรงนี้ก็ยังอยู่ครับผม เหมือนกับปลาหมึกสายที่ ปลาหมึกสายปลาหมึกหนวดยาวที่เขาหากันบริเวณฝั่งโน้นครับ ที่มีต้นมะพร้าวนะคือหน้าอ่าวช่องติงนะครับเป็นลานปะการังที่ แต่ไม่ใช่ปะการังที่ว่าเป็น คล้ายๆสมองหรือว่าขิงนะเป็นคล้ายๆในปะการังแต่เป็นหินที่สามารถเดินได้ ยังมีคงอยู่ตลอดครับ ตรงโน้น ท่านผู้ชมครับอากาศดีมากเลยวันนี้ช่วงเย็นๆใกล้6 โมงแล้วครับ อากาศค่อนข้างดีเลย ท่านผู้ชมครับนี่คือต้นไม้เขาเรียกต้นลูกพลับ เนี่ยลูกมันเยอะเลยครับ ลูกนี้เป็นลูกอาหารของเจ้าจ๋อ ลิงแสมอยู่แถวนี้ครับ บางวันถ้ามาเจอดวงดีๆก็เต็มต้นเลย มันอยู่ละแวกนี้ครับผม นี่คือลูกพลับอาหารโปรดของเจ้าลิง ที่อยู่แถวแถวอ่าวช่องติง บริเวณนี้ อยู่กันเยอะครับ ที่ถ่ายให้ดูต้นๆนั้นคือ จ่าฝูงมันครับ มันไม่ค่อยกลัวคนหรอกครับลิงแสม